ทางค่ายต้นสังกัด YG ได้ออกมาประกาศเรื่องการส่งของขวัญให้ Blackpink ว่าต่อไปนี้เนี่ยทางตัวค่ายนั้นจะไม่รับของขวัญทางไปรษณีย์แล้ว ซึ่งความคิดเห็นก็มีอยู่2ด้านนะครับสำหรับแฟนคลับ ก็ไปดูกันครับว่าเหล่าแฟนคลับเนี่ยจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับก็มีประกาศออกมาจาก YG อีกแล้ว ครั้งนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของขวัญนะครับที่เหล่าแฟนคลับเนี่ยจะให้ Blackpink ก็อย่างที่ทุกคนเคยเห็นไปนะครับว่าเหล่าแฟนคลับเนี่ยจะมีการส่งของขวัญไปให้ศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรูเครื่องประดับหรือว่าสินค้าอะไรต่างๆนะครับที่ศิลปินเนี่ยชอบ หรือว่าแฟนคลับนั้นๆนะครับอยากจะให้ ก็จะทำการส่งไปให้ YG นะครับเพื่อให้ไปถึงศิลปิน แต่ว่าล่าสุดครั้งนี้เนี่ยเหมือนกับ YG นั้นจะออกมาประกาศแล้วว่า ต่อไปนี้นะครับทางค่ายและวง Blackpink นั้นจะไม่รับของขวัญจากแฟนคลับแล้ว เช่นของขวัญจากเนื่องในโอกาสพิเศษต่างๆนะครับทาง YG นั้นขอปฏิเสธการรับไว้ โดยสิ่งเดียวที่เหลือที่สามารถส่งมาให้สี่สาวได้ก็คือ ทางค่ายและวง Blackpink นั้นจะรับแค่จดหมายใส่ซองจดหมายเท่านั้น โดยในซองจดหมายต้องไม่มีอะไรอย่างอื่นใส่มาให้นอกเหนือจากจดหมายเท่านั้น และปรากฏว่าแฟนๆต่างชาติหลายคนนะครับก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้ และก็คาดว่าทางค่ายเนี่ยน่าจะคุยกับสี่สาว Blackpink มาแล้ว เพราะว่าในบทความนะครับก็ได้มีเหตุผลอยู่ว่าทำไม ทางค่ายเนี่ยถึงคิดว่าจะเป็นการดีกว่านะครับที่จะปฏิเสธของขวัญ ซึ่งได้เขียนประมาณว่าพวกเราคิดว่ามันน่าจะเป็นการเหมาะสมกว่า หรือจะเป็นการดีกว่านะครับที่เอาของพวกนี้เนี่ยไปในที่ที่ต้องการความช่วยเหลือหรือต้องการจริงๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับของขวัญที่ส่งมาให้ Blackpink เนี่ยแต่ละรอบนั้นเยอะมากๆสำหรับความคิดเห็นของแฟนๆชาวต่างชาตินะครับหลายคนก็เห็นด้วย คอมเมนต์นึงนั้นก็บอกว่าครั้งนี้เนี่ยฉันเห็นด้วยกับค่าย YG มากๆ และฉันคาดว่าครั้งนี้เนี่ยทาง YG ได้คุยกับพวกเธอทุกคนแล้วแน่นอน เพราะว่านอกเหนือจากความรักแล้วก็ความ support แล้ว มันก็ไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่นะครับที่ต้องส่งของแพงมากๆไปให้พวกเธอเยอะๆ เพราะฉันคิดว่าพวกเธอเนี่ยสามารถซื้อได้สบายๆอยู่แล้ว ซึ่งสิ่งที่ยังเหลือที่ YG ยังอนุญาตให้ส่งได้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็คือข้อความจากแฟนคลับ เป็นสิ่งที่มีมูลค่ามหาศาลโดยไม่ต้องใช้เงิน คอมเมนต์ต่อมานะครับก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ค่ายนั้นควรทำมานานมากๆแล้ว เพราะสิ่งของที่แฟนคลับนั้นส่งไปถึงแม้มันจะมีความหมาย แต่ก็คาดว่าพวกเธอเนี่ยไม่น่าจะสามารถเก็บได้ทุกอัน และพอครั้งนี้เมื่อค่ายเปลี่ยนมาเป็นจดหมาย พวกเราทุกคนเนี่ยก็จะสามารถมั่นใจได้มากขึ้นว่าพวกเธอนั้นจะสามารถเก็บของที่พวกเราให้ไปได้ตลอดจริง ๆ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของคนที่เห็นด้วย ว่ามันน่าจะเป็นทางที่ดีแล้วที่ทาง YG เนี่ยปฏิเสธของขวัญ และก็หันมารับสิ่งที่มีมูลค่าทางจิตใจแทนอย่างเดียวนะครับก็คือจดหมาย และสำหรับในส่วนของคนที่ไม่เห็นด้วยก็ยังมีอยู่บ้าง โดยบางคนเนี่ยก็ยังยืนยันนะครับว่าตัวเขาเนี่ยยังอยากส่งของขวัญให้ศิลปิน แต่ถึงจะอย่างนั้นยังไงก็ตามนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางค่าย YG ไม่เปิดรับของขวัญแล้ว ซึ่งถ้าเกิดยังมีคนส่งไปนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ อย่างแรกเลยนะครับของขวัญของคุณเนี่ยอาจจะไม่ถึงสี่สาว Blackpink แน่นอน สิ่งที่น่าจะไปถึงสาวๆ Blackpink นะครับน่าจะเป็นแค่จดหมายใส่ซอง ในส่วนของอย่างอื่นที่เกินเลยมานั้นน่าจะถูกตีกลับโดยทันที ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเริ่มเห็นแฟนชาวต่างชาติบางคน เริ่มเตรียมตัวหาสติกเกอร์น่ารักน่ารักนะครับมาติด ก็ไม่รู้นะครับว่าสติกเกอร์เนี่ยทางค่าย YG นั้นจะห้ามไหม โอเคครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ หวังว่าสติกเกอร์เล็กๆน่ารักน่ารักนะครับทางค่าย YG นั้นจะอนุญาตอยู่ ก็คลิปนี้เนี่ยเอมี่ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ